สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพ และรายการ Healthy Club ของเราในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่สำคัญที่สุดเลยครับเราต้องมีเทคนิคและวิธีในการดูแลตัวเองที่ดีแต่ก่อนอื่นนะครับเราคงจะต้องมารับความรู้ดูสาระดีๆที่จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะมานำเสนอในรายการของเราหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆและวันนี้ครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของคลอโรฟิลวันนี้จะเป็นใครกันนั้นไปพบกับท่านอาจารย์กันเลยครับท่านผู้ชม และท่านผู้ชมครับสำหรับในช่วงนี้ของรายการ Healthy Club ครับสำหรับคนรักสุขภาพเราก็กลับมาพบกับผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาให้ประโยชน์สาระและความรู้กับท่านที่กำลังรับชมรายการอยู่ในขณะนี้ถึงวิธีการดูแลสุขภาพแต่ต้องบอกก่อนว่าบนโลกใบนี้ครับสภาวะแวดล้อมแม้แต่อาหารการกินต่างๆทำให้ชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาพของพวกเราเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ต้องหาสมุนไพรหาอาหารเสริมหรือหาผลิตภัณฑ์ดีๆมารับประทานกันแต่กระแสความนิยมครับบอกว่าเรากำลัง back to the future ก็คือย้อนกลับไปสู่อดีตกันอีกครั้งหนึ่งถึงเรื่องราวของสิ่งที่เป็นธรรมชาติและสิ่งเหล่านั้นครับกำลังจะเกิดขึ้นในรายการของเราและเราต้องลองมาฟังจากท่านอาจารย์ผู้นี้กันดูครับว่าเราจะดูแลสุขภาพกันได้อย่างไรไปพบกับท่านอาจารย์ภูริศสิทธิพิทักษ์ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
แหมต้องบอกก่อนว่าได้รับเกียรติอีกแล้วสำหรับรายการของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอดีตที่ผ่านมานั้นท่านผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าอาจารย์
ครับ ครับ
กับเรื่องของสุภาพสตรี
ครับ
นะครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับซันคาร่าอาจารย์
ซันคาร่าก็ถือว่า <laughs> ประสบความสำเร็จ
เห็นบอกว่าโอ้โหสินค้านี่
พอสมควร ครับ
ขาดเลย
ขาดตลาดฮะ
แล้วยิ่งโอ้โหพวกของปลอมก็เยอะ
ตอนนี้ ก็เป็นธรรมชาติครับมาสินค้าตัวไหนเด่นเนี่ยก็ต้องเกิดขึ้น
นะ แต่วันนี้เราจะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมกันอีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคลอโรฟิล
ครับ ครับ คือวิธีดูว่าคนอายุยืนไม่ยืนเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าดูภายนอกให้ดูกระดูกสันหลังเขา
ครับ
ถ้าเขานั่งตัวตรง ไม่มีงอ นะ
ครับ
โดยไม่ฝืนนะฮะ
ครับ
คนนั้นไม่ต้องไปขายยาอะไรหรอกครับ กระดูกเนี่ย มีความสำคัญต่อร่างกายเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาท
ใช่
นะเป็นโรงงานผลิตเลือดคือไขกระดูก
ใช่
นะครับถ้าเรากระดูกเราดีเนี่ย
อ่า
การผลิตเลือดต้องดี แต่บางคนเข้าใจผิดกันว่าการดื่มนมเนี่ยทำให้กระดูกดีถูกต้องครับกระดูกดีแต่ไขกระดูกไม่ได้ดีด้วย
ครับ โอ้โหแต่เขามีทั้งดื่มนม
ครับ
กินแคลเซียม
ครับ
ใช้วิตามินโอ้โหมันหลายอย่างมากนะอาจารย์
ครับ คือจริงๆต้องกินผัก
ผักนะ
แต่ถ้าเราเอาผักทุกวันนี้ไปกิน
อ่า
ยาฆ่าแมลง
โอ้
แมลงตัวที่โดนยาฆ่าแมลงฆ่าตาย
ครับ
ไปเอามาบี้ดูเป็นผงเลย
นั่นอาจารย์พูดถึงผักสดอีกเพราะมันอะไรครับ
ยาฆ่าแมลงมันจะทำลายแคลเซียมในร่างกาย
อ๋อ
แคลเซียมพังหมดว่าทำไมแมลงตัวที่โดนยาฆ่าแมลงฆ่าตายลงไปบี้เนี่ยเป็นผงเลย
กรอบเละป่น
กรอบเลย
อ๋อ
คือการฆ่าสัตว์ทุกชนิดในโลกนี้นี่นะ
ครับ
ทำลายระบบกระดูกเขาหรือทำลายระบบแคลเซียมในร่างกายเขา ทุกอย่างพังหมดเลย
ถ้าอย่างนี้ผมอยากปลอดภัยผมซื้อผักสดมาผมลวกหน่อยดีกว่าผมต้มหน่อยดีกว่า
คุณค่าก็หายไปคลอโรฟิลตายหมดแล้ว
เอาหนักกว่าเก่าอีก
ครับคลอโรฟิลคือตัวชักนำธาตุอาหารขึ้นไปสร้างไขกระดูกให้ไขกระดูกผลิตเม็ดเลือดแดงออกมา
เหรอ ครับ ครับ ครับอุ้ย
โครงสร้างของเม็ดเลือดแดงกับโครงสร้างของคลอโรฟิลเหมือนกันเลย
เหมือนกันด้วย
ต่างกันที่ธาตุตรงกลาง
ครับ
คลอโรฟิลมีธาตุแมกนีเซียม
ครับ
เลือดมีธาตุเหล็ก
อืม
แต่โครงสร้างเหมือนกันเลย
อืม
ครับ
อาจารย์พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเกี่ยวข้องกับคลอโรฟิลผมว่าท่านผู้ชมหลายๆคนที่ฟังอยู่ในขณะนี้คงจะสงสัยคงจะงงเพราะส่วนใหญ่แล้วพวกเราเรียนกันมาหรือเคยได้ยินคือคลอโรฟิลมันอยู่ในผักใบเขียวผมว่าต้นไม้พืชทุกชนิด มันมีคลอโรฟิลคือที่เราเข้าใจว่าเป็นการสังเคราะห์แสงงั้นผมถามแทนท่านผู้ชมเลยว่าอาจารย์ต้องอธิบายแล้วแหละว่าคลอโรฟิลมันมายังไงมาจากที่ไหนประวัติมันเป็นยังไงครับ
คือ คลอโรฟิลเนี่ย เขาจะสังเคราะห์แสงกับดวงอาทิตย์
ครับ
แล้วก็คายก๊าซออกซิเจนออกมา
อ่า
ต้นไม้ที่คายคลอโรฟิลได้ดีที่สุดหรือคายออกซิเจนออกมาได้ดีที่สุดในการสังเคราะห์แสงเนี่ย
ครับ
คือต้นไม้อยู่ในแหล่งที่ไม่ค่อยมีอากาศบริสุทธิ์เท่าไหร่หมายถึงมีก๊าซคาร์บอนเยอะอย่างในทะเลทรายอย่างเนี้ย
อืมอืมอืม
นะเราสังเกตเราปลูกต้นไม้กลางทุ่งนามันจะแตกพุ่มใหญ่มาก
ครับ
ถ้าปลูกต้นไม้ในเมืองหนาวมันจะไม่แตกพุ่มเพราะเมืองหนาวออกซิเจนมันจะเยอะกว่า
อืม ครับ
นั้นจะแตกพุ่มเหมือนต้นไม้ที่ สามารถผลิตคลอโรฟิลได้ดีที่สุด ก็คือต้นไม้ที่อยู่ในทะเลทราย
อืม
ซึ่งคลอโรฟิลเหมือนกันนะการค้นพบครั้งแรกก็คือเขาพบว่าอูฐเนี่ยเวลามันป่วยเนี่ยเวลาไปกินใบนี้ใบอัลฟาฟาเนี่ย
ครับ
มันสามารถแข็งแรงกลับมาเหมือนเดิม
ครับ
เวลามันตายไปเนี่ยนะกระดูกเกลื่อนทะเลทรายเลย
อืม
คือไม่ผุเลย
ครับ
นะแล้วเขามองว่าใบนี้มันต้องมีความวิเศษก็เลยเอาใบนี้มาทานกันก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงเพราะการค้นคว้าก็เลยค้นคว้าจากจุดนี้
อ่า ครับ
นะได้เอาคลอโรฟิลจากต้นอัลฟาฟา
ครับ
มาผลิตปรากฏว่าให้ผลต่อร่างกายสูงกว่า คลอโรฟิลที่ผลิตจากต้นข้าวสาลีอ่อน
อ๋อ
จากต้นอินโนนีน
ครับ
จากสาหร่าย
ครับ
ดีกว่าเยอะ
อยากจะต้องถามอาจารย์ลึกๆแล้วล่ะครับว่าถ้าโดยสรุปโดยภาพรวมแล้วคลอโรฟิล
ครับ
มันช่วยอะไรกับผู้ที่ดื่มเข้าไปได้บ้าง
หนึ่งช่วยฟื้นฟูไขกระดูกกับคนที่เป็นโลหิตจางเป็นทาลัสซีเมียลูคีเมีย
อ่า
HIV
ครับ
นะอาการคือหายใจเร็วหายใจแรงนอนกรน
ครับ
ติดเชื้อง่ายทำให้เลือดขาวไม่ดี
ครับ
บางคนเลือดไหลไม่หยุดอย่างคนที่มีประจำเดือนเลือดไหลไม่หยุดนี่ลิ่มเลือดมันเป็นเขาเรียกว่าตัวล็อกเลือดไม่ทำงาน
ครับอืม
ก็เกิดจากไขกระดูกทั้งหมด
ครับ
ถ้าไม่ฟื้นฟูไขกระดูกโรคพวกนี้รักษาไม่ได้
อืม
และมีมากขึ้นทุกวันทุกวันนี้คนไทยเรา 40% นะครับที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจาง100 คน 40 คน เด็กเล็กๆทุกวันนี้โลหิตจางทั้งนั้น
อืม
สังเกตเวลาเด็กเวลานอนหลับเหงื่อเขาท่วมตัวนั่นคืออาการของคนที่เป็นโลหิตจาง แล้วต่อไปเขาเป็นโรคอะไรรักษายากหมด
อืม
มันเราเลยต้องมาแก้ที่ต้นเหตุคือทำยังไงให้ในเลือดเขามีออกซิเจนสูงก็คือเม็ดเลือดแดงเขาแข็งแรง
อืม อืม
ก็ต้องฟื้นฟูด้วยคลอโรฟิล
ครับ
นะกระดูกนี่เราฟื้นฟูด้วยนมก็ได้
ครับ
แต่ไขกระดูกไม่ได้ครับ เพราะคนยิวเลยเขาเลยถือนะครับ แม่คนไหนเอานมวัวให้ลูกกิน เขาไล่ออกจากศาสนาเลย
อืม
เป็นกฎของศาสนานะไม่ใช่แค่กฎหมายนะลึกกว่ากฎหมายนะฮะ
อืมอืม อืม
เขาบังคับเลยเพราะว่านมวัวนี่มันสร้างกระดูกอย่างเดียว
ครับ ครับ
คนกินนมวัวกระดูกไขกระดูกข้างในจะกลวง
ครับ
ติดเชื้อง่ายเป็นภูมิแพ้ง่าย
อ่า
หยุดกินนมวัวเดือน2เดือนปรากฏภูมิแพ้หายดีขึ้น
ครับ
เพราะคลอโรฟิลเข้ามาเสริมช่องว่างตรงนี้นมวัวดื่มไปครับไม่เป็นไรแต่ดื่มคลอโรฟิลคู่เพื่อฟื้นฟูไขกระดูก
อืม อืม
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ก็ต้องถามอีกแล้วครับผมนี่เป็นพวกมนุษย์เป็นพวกมนุษย์เจ้าปัญหานะครับเพราะอยากรู้เยอะจริงๆเป็นคนที่รักสุขภาพมากนะครับ
ครับ
ถ้าผมรู้ประโยชน์ของคลอโรฟิลแล้วว่ามันช่วยอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสริมสร้างกระดูกสร้างไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดหลายๆอย่าง
ไขกระดูก จริงๆสร้างหมอนด้วยใครที่ปวดหลัง
สร้างหมอนด้วย ครับ
ลองวิธีดูว่าหมอนท่านดีไม่ดีนะ
อ่า
กินไก่3มื้อเลย
อ่า
กินต่อเนื่อง2 วันถ้าท่านปวดหลังหมอนท่านมีปัญหาแล้ว
ครับ แหมกำลังจะถามเข้าประเด็นเลยครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตนะฮะว่า ใครมีอาการอะไรแล้วควรจะเสริมด้วยคลอโรฟิลบ้าง
คนที่กระดูกเริ่มผุเริ่มเสื่อมกระดูกหักง่าย
อ่า
นะคนที่ปวดเอวปวดหลังปวดเมื่อย
ครับ
นะตามระบบกระดูกคนที่หายใจเร็วหายใจแรงนอนกรนเหงื่อออกง่าย
อืม อืม
ขาดพัดลมไม่ได้เหมือนกับจะไม่มีอากาศหายใจนะคนที่เป็นทาลัสซีเมียลูคีเมีย HLE
อืม
หรือคนที่บางครั้งตัวร้อนหรือพอตัวร้อนแล้วหายใจไม่ออก
อืม
ที่เรียก HIV นะ
ครับ
บางทีตัวเย็น บางทีร้อน ท้องตรงนี้บวม
อืม
นี่แสดงม้ามบวมแล้วเม็ดเลือดตายเยอะเกินไปืม้ามบวม
อ ม
คนที่เป็นม้ามบวมนะหน้าท้องนูนและนานๆไปจะกลายเป็นโรคตับอีก
ครับ
ต้องแก้ด้วยคลอโรฟิลหมดเลย
เอี้ยวตัวไม่สุดอะอาจารย์พวก
ก็หมอนเขาบาง
บิดบิดบิดตัวไม่ได้นี่
นอนที่นอนนิ่มไม่ได้
อ่า
นั่งตัวขดตัวงอไม่ได้นั่งรถทางไกลแล้วปวด
อ่า อ่า
บิดแล้วบิดไม่สุดบิดแล้วได้ยินเสียงดังกรอกแกรกกรอกแกรก
อ่า อ่า
แย่แล้วครับ
และพวกที่มีลมหายใจเหม็นๆมีกลิ่นออกจากปากเยอะๆคือมันออกมาจากข้างในแล้วอาจารย์
ครับ พวกลำไส้อักเสบพวกกระเพาะอักเสบพวกนี้ยังไม่มียารักษา
อ่า อ่า
คลอโรฟิลกินดิบๆฮะ
อ่า
ทานดิบๆอย่าผสมน้ำนะ
อ่า
ทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมง
ครับ
แล้วค่อยทานอาหาร
อืม
ทำอย่างนี้ประมาณ15 วันถึง1 เดือน
อืม อืม
แผลหายเลย
งั้นต้องมาพูดถึงเข้าประเด็นอีกแล้วอาจารย์โยงเข้าไปเลยว่าแล้วถ้าสมมติผมตัดสินใจจะใช้คลอโรฟิลแล้ว
ครับ ครับ
ผมได้คลอโรฟิลไปอยู่ในมือแล้ว
ครับ
แล้วผมจะใช้ยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดต้องทานยังไง
การดื่มคลอโรฟิลเนี่ยที่ได้ผลดีที่สุดประหยัดที่สุดคือการอม
อืม ครับ
เอาคลอโรฟิลมา 3-5 ซีซีอมในปากสักประมาณ5
ครับ
นาทีเพื่อให้คือใต้โคนลิ้นเรามันจะมีตัวดูดอาหารขึ้นมาเลี้ยงต่อมใต้สมองหรือ growth hormone
อืมอืม อื ม อืม
นะถ้าเราอมปุ๊บเนี่ยต่อม growth hormone จะดึงอาหารตัวนี้ไปก่อน
อืม
แล้วมันจะสร้าง ฮอร์โมนขึ้นมาเพื่อควบคุมร่างกายทั้งระบบ
อืม อืม
นะมันอมแล้วค่อยกลืนแล้วค่อยกินน้ำตาม1แก้ว นะแต่ถ้าทานไม่ได้ บางคนรังเกียจผัก
ครับ
มันทานไม่ได้ก็ผสมน้ำ5 ซีซีต่อน้ำ1แก้ว
อืม
ทานวันละ2เวลาก่อนเช้ากับบ่าย
โอ้5ซีซีแค่นี้เอง
ครับ
เอาละครับพอถึงช่วงนี้ ตัดสินใจว่าผมวันนี้ต้องใช้คลอโรฟิลแน่นอนเลยครับคลอโรฟิลนี่มีประโยชน์กับร่างกายจริงๆอย่างน้อยที่สุดอยากอายุยืนละผมเนี่ยนะ
ครับ
มีข้อห้ามไหมครับ
คนที่ห้ามดื่มคลอโรฟิลเหรอฮะ
อืม
ไม่มีแต่ว่าทางการแพทย์เขาก็ต้องห้ามนะสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทาน
โอ้โห เนาะ ครับ อ๋อ
นะครับก็นั่นคือกฎของอย.เขานะเราก็ต้องให้เกียรติเขาแต่ตามหลักแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แม่คนไหนถ้าไม่ช่วงตั้งครรภ์ถ้าไม่ดื่มคลอโรฟิล
ครับ
กระดูกของแม่จะแอ่นไปหน้า
อืม
เวลาคลอดลูกเนี่ยจะแอ่นไปหน้าเดินเดินเราดูจากด้านหลังรู้ว่าแม่คนนี้ผู้หญิงคนนี้มีลูกแล้ว
ครับ ครับ
กระดูกเขาจะแอ่นไปหน้าจะเสียทรงทันทีเลยเสียรูปทรงลูกที่ออกมาเนี่ยสังเกตจะมีรูโบตรงนี้นะฮะกระหม่อมจะไม่ครบ
ครับ กระหม่อม ครับ
ถ้าดื่มคลอโรฟิล
อืม
ออกมาครบครับอย่างลูกของน้องกระแตตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาออกรายการ
ครับ
มีนิดเดียวเท่านิ้วก้อยปกติรูโบเท่าอย่างนี้เลยนะเท่าลูกมะนาวนะ
อ่า ใหญ่ครับใหญ่กว่าเหรียญ10 อ๋อใหญ่ใหญ่ใหญ่
เท่านิ้วก้อย
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาก็กลัวกล้ากลัวคือช่วงที่ตั้งครรภ์เขาก็ดื่มไปประมาณสัก4 ขวด
อ่า
จริงๆเขาควรจะดื่ม8 ขวด8 เดือน8
ครับ
ขวด9 เดือน9 ขวดอะไรอย่างนั้นนะครับ
อืม
เปลี่ยนเป็นคนลูกออกมาแข็งแรงมากผิวพรรณดีมากผิวขาวผิวดีกว่าพ่อกว่าแม่
อืม
กระดูกแม่ไม่แอ่นไปหน้า ไม่เสียรูปทรงมันผู้หญิงคนใดที่กลัวว่าคลอดลูกแล้วจะเสียรูปเสียทรงนะฮะ
อืม
ดื่มคลอโรฟิล แต่ว่านั่นต้องอยู่ในพิจารณาของ
ครับ
ทางการแพทย์นะ
ครับ
ถ้าท่าน เชื่อทางแพทย์ก็ท่านไม่ต้องดื่มก็ได้
อืม
ครับ
ครับเอ้าช่วงท้ายรายการอาจารย์จะมีอะไรฝากถึงการดูแลสุขภาพให้กับท่านผู้ชมบ้างครับอาจารย์
คือผมมองว่าคลอโรฟิลเป็นสารอาหารที่จำเป็นที่สุดสำหรับการมีชีวิตอยู่หรือการดำรงอยู่เพราะเขาคือสารตั้งต้นเลย คือถ้าขาดเขาตัวเดียวนี่อย่างอื่นจบเลยไม่ต้องรักษาเลย มะเร็งก็เกิดจากคลอโรฟิล
อืม
ก็คือไขกระดูกคุณเสื่อมในเลือดคุณมีก๊าซคาร์บอนเยอะเกินไปหรอกเลยก่อตัวเป็นมะเร็งคลอโรฟิลกินแล้วเม็ดเลือดแดงจะแข็งแรงมันจะดูดก๊าซคาร์บอนออกมาทิ้งขนออกซิเจนเข้าไปดูดคาร์บอนออกมาทิ้ง มันจะหายใจช้าลงใครที่หายใจเร็วหายใจแรงนั่นคืออาการของคนที่เป็นโลหิตจางที่ต้องดื่มคลอโรฟิลด่วนคนที่ใช้สมองเยอะอย่างผอ.อย่างผมเนี่ยเราใช้สมองเยอะเลือดจะตายเร็วมาก
ครับ
เลือดจะมีอายุแค่120วันแต่คนที่ใช้สมองเยอะอาจจะน้อยกว่านี้
อืม
นะครับถ้าไม่ดื่มคลอโรฟิลก็เตรียมตัวเป็นหัวใจวาย สังเกตนักธุรกิจเยอะแยะนะครับเป็นหัวใจวายมีลิ่มเลือดล็อกเลือดกระทันหันขึ้นมาเนี่ยนี่คืออาการของโลหิตจาง
และท่านผู้ชมครับจากการวิจัยนะครับมีงานรองรับเลยบอกว่าคลอโรฟิลเป็นสารที่ช่วยทำให้เกิดการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับสารที่จะเป็นอนุมูลอิสระแล้วทำร้ายร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณเรื่องของการก่อเกิดมะเร็งครับท่านอาจารย์ได้พูดถึงไปแล้วและหากท่านอยากมีความรู้มากกว่านี้อยากปรึกษาเรามากกว่านี้ครับเบอร์โทรที่โชว์อยู่ตลอดรายการท่านสามารถโทรมาปรึกษาเราได้และสำคัญที่สุดเลยครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆที่สนับสนุนรายการของเรา เดี๋ยวสักครู่พบกันครับ
อยากให้คนที่คุณรัก รักคุณมากขึ้น ทุกๆวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า ประกอบไปด้วย โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากทับทิม คอลลาเจนจากปลา สารสกัดจากเปลือกสน กรดอัลฟาไลโปอิก และสารสกัดจากชาเขียว จิตใจสดชื่นเบิกบาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังสาระและความรู้ดีๆแต่รายการในวันนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นครับต้องบอกอย่างนี้ว่าสำคัญที่สุดเลยเนื่องจากบนโลกใบนี้ยุคปัจจุบันนี้มีการนำเสนอมีการสื่อสารถึงรายการและสินค้าต่างๆนานามากมายแต่สำคัญที่สุดครับเราจะเป็นผู้ช่วยในตัวเลือกการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่และมีทีวีมากมายให้ท่านได้เสพเขาเรียกว่าเสพสื่อเข้าไป เราจะมีวิธีการเลือกใช้สินค้าหรือบริโภคสินค้าอย่างไรสำคัญที่สุดครับผมว่าเราต้องลองฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆเขาจะมาเล่าเรื่องราวจริงๆที่ได้มีโอกาสใช้และทดลองสินค้ามามากมายเราจะได้ตัดสินใจได้ว่าสินค้าตัวไหนดีที่สุดในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราในทุกวันนี้กันและช่วงนี้ครับสำหรับช่วงที่2ของรายการผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกใช้สินค้าและเป็นใครกันนั้นไปพบกับ VTR สำหรับช่วงที่2ของรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพกันเลยครับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับท่านผู้ชมช่วงที่แล้วใครก็ตามที่ติดตามรับชมรายการของเราหวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพจากความรู้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายๆตัวด้วยกันแต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าวิธีการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพนั้นต้องฟังจากปากของคนที่มีประสบการณ์จริงๆสำคัญที่สุดเลยครับเราจะได้มีความรู้สึกว่าคุ้มค่าเงินเหลือเกินกับที่เราต้องใช้จ่ายลงไปในเรื่องของการดูแลสุขภาพผมจะพาทุกท่านไปพบกับสุภาพสตรีอีก2ท่านที่มีโอกาสเลือกซื้อเลือกรักษาสุขภาพด้วยตัวเองแต่จะเป็นใครกันบ้างนั้นไปพบกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาสวัสดีครับทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่ติดตามรับชมรายการของเราคงจะรู้จักกับ
นกค่ะ
คุณนกนะครับ
ค่ะ
ได้บ้างเพราะว่าอาจจะมีโอกาสได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแล้วก็นำเทปที่เคยได้สัมภาษณ์นั้นออกอากาศให้กับพวกเราได้รับฟังไปแล้วแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากความประทับใจ
ค่ะ
แต่เริ่มจากความไม่เชื่อเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้รู้จักบอกว่าใช้เวลาเป็นปีเลยนะเพราะคนที่รู้จักไม่แนะนำให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้แต่ว่าเอ้ยเขาทำอย่างนี้แต่ไม่รู้เขาทำอะไรแต่ว่าจนได้มีโอกาสใช้กับตัวเองแล้วก็น้องสาวด้วย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็แนะนำน้องสาวแล้วก็แนะนำเพื่อนๆค่ะ
นะครับ จนได้มีโอกาสรู้จักกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางด้านซ้ายมือสุดแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ ชื่อพูนศิริชีพประสบนะคะ เรียกชื่อเล่นว่าชื่อบัมนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับเอ๊ะบางคนดูอุ้ยสองท่านทำไม รู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ อย่างของคุณพูนศิริเองนี่เพิ่งคลอดน้องนะครับตอนนี้กี่เดือนแล้วนะฮะ
คลอด ใช่ค่ะ เข้าเดือนที่สี่แล้วค่ะ
เข้าเดือนที่4แล้วนะครับวันนี้ท่านใดก็ตามที่ติดตามรับชมรายการของเราจะได้มีโอกาสรับรู้ถึงคนที่เพิ่งคลอดไปมันต้องทำตัวยังไงแล้วอะไรบ้างที่มันเกิดปัญหาแล้วก็ใช้อะไรไปได้บ้างเพราะว่าอย่างของคุณพูนศิริเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสได้รู้จักผลิตภัณฑ์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งท้องด้วยเนาะก่อนมีน้องแล้วก็ช่วงนั้นพอดีพอมีน้องก็จะหยุดใช้ไปช่วงหนึ่งแต่พอหลังจากนั้นก็กลับมาใช้อีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่สองท่านนี้รู้จักผลิตภัณฑ์ตัวแรก
ก็คือซันคาร่าค่ะ
ไซคาร่าเหมือนกันเลย
สันคาร่าค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่า
นกเป็นคนกินก่อน
น้องเป็นคนกินก่อน
ใช่ค่ะ
และเห็นบอกว่าโดยเฉพาะยิ่งน้องสาวสำคัญมาก
ใช่ค่ะ คือน้องเป็นซีสต์เริ่มจากตัวเองกินก่อน แล้วก็จากที่เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้คือน้องเป็นซีสต์
ครับ
แล้วก็แนะนำให้เขากินเขาก็กล้าๆกลัวๆไม่กล้ากิน
ครับ
แต่เราก็บังคับให้เขากิน
อ๋อ
กึ่งบังคับว่าไหนลอง
กึ่งบังคับ
ใช่ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าน้องเนี่ยเป็นซีสต์ถึง อยู่เขาเรียกว่า2 ปีกมดลูกเลย
สองข้างใช่ค่ะใช่ค่ะเก้า
มี5 9เซนกับ 5เซนโอ้โห
เซนใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรอายุ25เอง
ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่จริงๆตอนที่เขาเป็นนี่เขาอายุน้อยมากนะคะแค่22ปีเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาเรียกว่าเป็นมานาน
ใช่เป็นมานานช่วงนั้นเขาปวดท้องประจำเดือนมากแล้วเราก็ทำงานใหม่ๆบางทีก็ต้องลางานแล้วก็ไปดูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะพอตอนหลังมีการผ่าตัดออกไปแต่ว่า มันเป็นการเลาะซะมากกว่า
มันโตอีก
นะคะใช่มันโตอีกก็เลยมาเจอตัวซันคาร่าเนี่ยค่ะตัวเองกินก่อนกินแล้วมันดีก็เลยแนะนำให้น้องกินกึ่งบังคับอย่างที่บอกอะค่ะกินเข้าไปวันแรกเขาตกใจเลยค่ะ
อืม อืม
โทรกลับมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่นกทำไมกินแล้วมันมีลิ่มออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อธิบายเขาไปว่าไม่ต้องสนใจให้กินต่อไป
อืม อืมอืม
ผ่านเวลานั้นไปประมาณ2เดือนมันเป็นถึงเวลาที่เขาจะต้องไปตรวจอีกทีนึงเพราะว่าหมอก็จะต้องนัดปรากฏว่าผลจากการอัลตราซาวด์คือไม่มีแล้ว
ครับ อื
ค่ะไม่มีแล้วแล้วก็มันยังคงเหลือแค่ผังผืดเท่านั้น
ม อืม
ก็เลยตอนนี้ก็ยังกินอยู่ต่อเนื่องเพื่อให้ผังผืดที่มีอยู่เนี่ยค่อยๆเลาะออกหมดไป
อ๋อทีนั้นอันนั้นก็คือเริ่มโอ้โหเริ่มเห็นผลชัดเจนมาก
ค่ะ อืม ใช่ ยิ่งคือเห็นผลเราก็ยิ่งแนะนำได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้วก็ด้วยความมั่นใจ
อ่า และอย่างตัวของเราเองนะครับคุณนกเรามีปัญหาอะไรถึงได้มาเลือกใช้ซันคาร่า
แรกเริ่มเดิมทีเป็นคนมีกลิ่นค่ะอย่างที่บอกค่ะเคยบอกไปว่ามีกลิ่นมีตกขาว
อืม อันนี้คือกลิ่นภายในนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่กลิ่นตัวกลิ่นปากนะกลิ่นภายในของผู้หญิง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีตกขาวเงี้ยค่ะแต่กินตัวนี้เข้าไปคือมันจะช่วยคือตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืมครับ อืม
ไม่มีเลยเมื่อก่อนเนี่ยคืออายมากเวลาจะเดินสวนทางใครยังอายเลยค่ะ
กลัวมีความรู้สึกระแวง
ใช่เรารู้สึกตัวเองแต่เราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขารู้สึกหรือเปล่าอาจจะไม่รู้สึก
อ่า
ไม่มีความมั่นใจแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
แล้วที่สำคัญเห็นบอกว่ามีบุตรถึง2คนด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหคนที่มีบุตรมากๆนี่แน่นอนเลยครับเขาเรียกว่าเหมือนเครื่องซักผ้าเหมือน <laughs> มันใช้งานมาเยอะอะนะ
ค่ะแล้วนกก็ผ่าคลอดด้วย
ผ่าคลอดอีก
ใช่ค่ะผ่าคลอดนี่ปัญหาหนักเลยค่ะใช่
โอ้โหปัญหาเยอะแยะ เห็นบอกว่าคนผ่าคลอดเนี่ยหรือว่าคนคลอดเองธรรมชาติแล้วไม่อยู่ไฟปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาเขาเรียกว่าอารมณ์ที่มันสวิงสวาย
อืม ไม่มีค่ะ
ความรู้สึกร้อนๆหนาวๆวูบวาบ
อืมใช่ค่ะมันเหมือนคนเป็นวัยทองอะไรอย่างนั้นเลยค่ะมันจะรู้สึกอย่างนั้นเลยค่ะ
เออใช่ไหมใช่ไหม ฝนจะตกนี่รู้ก่อนล่วงหน้า
คือไม่ได้ว่าเคยเป็นวัยทองแต่ว่าดูจากแม่หรือว่าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือเราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นหรือเปล่าอันเนี้ย
ครับ แต่พอ หลังจากมาใช้ก็สบาย
ไม่มีค่ะสบายตัวค่ะ
แต่อะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มากเกินกว่าที่เราคิดว่าจะใช้
ผิว หนึ่งได้ผิวเลยนะคะ
อ่า
สองได้ชีวิตครอบครัว
อืม
ที่มีความสุขมากขึ้นอ่าค่ะ
เอ ออย่างนี้ต้องให้คุณบัมได้เล่ากันละเองบ้างนะ
ค่ะ
ค่ะก็คือเริ่มแรกที่ทานก็คือจะทานช่วงหลังคลอดอะนะคะแล้วก็คลอดน้องได้ประมาณ3เดือนนะคะแล้วก็เริ่มมากิน เริ่มมากินตัวนี้แล้วก็มันมีความรู้สึกว่า เราก่อนหน้านี้เราก็มีคือเลี้ยงลูกด้วยนมของตัวเราเองนะคะ
อืม
ก็คือแรกๆน้ำนมไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอเริ่มทานไปได้กล่องประมาณกล่องที่สองก็คือเริ่มรู้สึกว่าเออมีน้ำนมเพิ่มมากขึ้นนะคะในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น
อื ม เหมือนมันมีความสมบูรณ์มากขึ้น
ใช
แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยผมว่าในระยะเวลาที่เราเริ่มใช้หลังจากที่คลอดบุตรมาได้3เดือน
่ ค่ะ
นะครับเราตอนนี้คลอดบุตรมาแล้ว4เดือนนะครับก็คือเราเริ่มทานแบบจริงจังกลับมาทานใหม่เนี่ยได้ประมาณเดือนเศษๆ
ค่ะ
ในช่วงเดือนเศษๆที่ผ่านมารู้สึกว่ามันมีการขับอะไรออกมาหรือว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าร่างกายมันเปลี่ยนแปลงยังไงสำหรับคนที่เพิ่งคลอดมาบ้าง
อืม ก็คือเริ่มแรกก็คือมันจะช่วยเรื่องขับน้ำคาวปลาออกมาค่ะเพราะ คือหนึ่งด้วยคือตัวเองได้ผ่าคลอดมาด้วยอะค่ะก็คืออาจจะขับออกได้ไม่หมด
อืม
การทำงานตรงนั้นก็คือมันจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวมดลูกหน้าท้องอะค่ะมันจะมีหน้าท้องหน้าท้องมันจะไม่ยุบอะค่ะก็คือมันจะไปอะไรนะคะแบบ
เออ
ไปอบอย่างเงี้ยค่ะมันจะลำบากก็คือใช้ตัวนี้เป็นเหมือนการ
เขาบอกว่าคนที่ผ่าคลอดหรือมีน้องมาเนี่ย
ค่ะ
หน้าท้องเวลาพอคลอดน้องไปแล้วมันจะเหลว
น่าเกลียดมาก
แล้วมันจะพับเขาบางคนแซวบอกว่ามันพับลงไปปิดท้องน้อยเลย
ค่ะ ใช่ เหมาะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะโอ้โหจะลดมันต้องใช้ความพยายามสูงนะ
ยากมากค่ะจะซิทอัพก็มันจะรู้สึกเสียวๆตรงที่โดนผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่ายุคนี้สมัยนี้เอาแค่ว่าลุกจากเก้าอี้เดินไปปิดทีวีนี่ยังขี้เกียจเลยถ้าพูดจริงๆนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามันมีรีโมทใช่
โอ้โหแล้วอย่าไปคิดถึงเรื่องการออกกำลัง อย่าไปคิดถึงเรื่องการออกกำลังเลยแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะ
ค่ะ
อืม
ครับถ้าเราพูดง่ายๆก็คือรักในเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
คือมันน่าจะเร็วขึ้นสำหรับคนที่เพิ่งหลังคลอด
เร็วขึ้น ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้เขาเรียกว่าเอาง่ายๆได้ความเป็นสาวกลับคืนมานี่ขนาดเพิ่งทานไปได้เดือนเดียวความเปลี่ยนแปลงยังเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะและน้ำหนักลงไปประมาณเท่าไหร่ละ
ใช่ อืม
ตอนนี้มาถึงที่ก่อนคลอดแล้วค่ะน้ำหนัก ก็คือมาที่เดิมแล้วอะค่ะ
โอ้ลงไปหลายกิโลแล้วเนาะแต่ทีนี้เห็นบอกว่าทั้งสองท่านโดยเฉพาะยิ่งคุณนกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสมารู้จักผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท
ใช่ค่ะ
เป็นสินค้าคอโลฟิล
ค่ะใช่ค่ะ
นี่คอโลฟิลเลยโดยปกติแล้วเขาบอกว่าการจะทานซันคาร่าให้เห็นผลชัดเจนเนี่ยต้องทานคลอโรฟิลก่อนล่วงหน้า15วัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างในเบรกที่แล้วอาจจะได้ชมกันในเรื่องคลอโรฟิลแล้วก็ซันคาร่ารวมกันไปเลย
อือฮึ
นะครับคลอโรฟิลเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายมากเลยโดยเฉพาะยิ่งกับสุภาพสตรีที่มีอาการปวดหลังหลังจากทานซันคาร่ามาแล้วทุกอย่างดีหมดไม่มีกลิ่นภายในไม่มีตกขาวช่องคลอดฟิตกระชับหน้าอกสวยผิวพรรณดีโอ้อะไรก็ดีไปหมดแต่ว่าปวดหลัง
ค่ะ
ปวดหัว
ค่ะ
ปวดกระดูกอะไรอย่างนี้อย่างของคุณนกอะไรที่มันหลงเหลืออยู่เหรอ
อือฮึ ที่พี่พูดมาเนี่ยคือนกเจอเกือบทั้งหมดค่ะเพราะว่า
<laughs> ผู้หญิงทุกคนเป็นเกือบหมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่แต่นกอาจจะไม่ คืออาจจะช้ากว่าคนอื่นตรงที่ว่า
ครับ
เรามารู้จักคลอโรฟิลตอนหลังละ
อา
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเรารู้จักแต่ซันคาร่า
ครับ
ตอนนั้นเรากินเราปวดเราเมื่อยเนี่ยเราก็ถามอาจารย์
อืม
ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ครับ
ปรากฏว่าเราเองเราเป็นคนที่มีพาหะทาลัสซีเมียมันก็เลยทำให้เรารู้สึกปวดเมื่อยเนื่องจากเลือดน้อย
อ๋อ ครับ
ค่ะ พอได้มีตัวคลอโรฟิลเนี่ยเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องกินแล้วล่ะ
อืม
แต่พอเรากินเข้าไปเนี่ยคืออาการที่ปวดเมื่อยหายไป
อืม
แล้วก็ที่ได้มากกว่านั้นคือ เราจะต้องเป็นคนที่ปวดหัวง่ายปวดไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะปวดข้างเดียวปวดเบ้าตากินตัวนี้เข้าไป
อืมอืมๆๆ ครับ
มัน แค่แก้วเดียวแก้วแรกอะอาการพวกนั้นคือหายไปอะค่ะมันพูดแล้วมันเหมือนเวอร์ไปหรือเปล่าหรือมหัศจรรย์เกินไปหรือเปล่าแต่ต้องลองดู ว่ากินแล้วมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอาการปวดเบ้าตาหรือปวดไมเกรนนี้หายไปแค่หลังจากกินแค่หนึ่งแก้วเท่านั้น
อืม
ที่นกเจอกับตัวเองนะคะ
แต่ถ้าเกิดใครที่มีโอกาสได้ศึกษาผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลของบริษัทนะครับหรือว่าท่านลองไป
อืม
search หาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตหรือตามสถานที่ต่างๆเนี่ยท่านจะค้นพบได้ว่าคลอโรฟิลเนี่ยช่วยบำรุงเรื่องสายตาด้วยนะ
อืม
แต่บางคนบอกว่าเอ้ยไม่ทานคลอโรฟิลได้ไหมอะกลัวว่ามันจะแพงกลัวแบบมันจะเปลืองเงิน
กลัวเหม็นกลัวกลิ่น
เออกลัวเหม็นกลัวกินอันนี้ทานง่ายเหรอ
ค่ะบางคน ทานง่ายมากค่ะทานคือผสมในน้ำเย็นก็ได้นะคะแค่นิดหน่อยค่ะแล้วก็ใส่น้ำหนึ่งแก้วทานเข้าไป
อืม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  อืม ครับ
มันทานง่ายมากมันไม่มีกลิ่นเลยอะค่ะ
และช่วงท้ายรายการนี้ครับคงจะต้องขออนุญาตสองท่าน ท่านใดท่านหนึ่งก็ได้ฮะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมสักนิดนึงอาจจะเป็นคุณบัมก็ได้
ค่ะก็คือว่า ตัวคลอโรฟิลเนี่ยค่ะเป็นทางเลือกหนึ่งของผู้ที่รักสุขภาพแล้วก็ต้องการเหมือนเป็นทางเลือกหนึ่งที่ควบคู่กับไปใช้คู่กับยาปัจจุบันนะคะที่คุณใช้อยู่ก็คือเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นในวันข้างหน้านะคะ
แต่ช่วงนี้คงจะต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านของเราก่อนที่มาให้ความรู้และประสบการณ์ดีๆกับเราในวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
คุณค่ะ
อืมค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรายการในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สาระความรู้ที่จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปและรายการของเราครับจะพยายามนำสาระสิ่งดีๆมานำเสนอให้ตรงใจกับท่านผู้ชมมากที่สุดแต่ท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้เรานำเสนออะไรนั้นท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับรายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมเอสตาสัญชัยพร้อมน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรม3มิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่2ครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรม3มิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม 100% เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมี2แผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน 100% แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับกล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลข5หลักหรือ6หลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน 100% เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน 100% ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ